อันนี้ข้าวโพดกุ้งสุกค่ะคุณโจเจ็ดสิบบาท
ครับเจ็ดสิบบาท
แป๊บเดียวบ้าน บ้านพี่ทุเรียนกับพี่ พี่ปา
แยกน้ำออกไปได้มาใกล้ท้องอ่ะ
ได้
แยกหมดเลย น้องน้องไม่ได้บอกใครนี่จะเจนเนี่ยเตรียมไปปลาลาว่าไม่ได้มาหรือว่ามา
กี่ถุงลูก อ๋อโอเคเดี๋ยวเจ๊เล็กดูเองน้อยนา
เออน้อง
ได้ได้จ้ะ โพดม่วงแคลง หนูเห็นคุณโจไปถ่ายที่เพชรบุรีมาเนาะน่าทาน
โคตรม่วงแคลง ใช่ใช่เขาจะใส่พริกสดกับ
ใช่หนูเห็นอยู่น่าทานน่าทาน
กับพริกพริกแห้งอ่าผมชิมแล้วโอเค นี่ก็เป็นแฟนคลับผมนะผมไปไหนเขาก็ตามผม
ขอให้ขายดีๆนะคะ
<laughs> ชื่อร้านชื่อ
เจ๊เล็ก เจ๊เล็กอวยพรให้ขายดีๆนะคะร้านยำน้ำแตก
ร้านยำน้ำแตกอ่า ห่างหายไปนาน ถามว่าอะไรน้ำอะไรแตกน้ำลายเขาว่างั้นนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
พอดีไปดูไงคุณโจ
ครับ เขาหยุดไปตั้งห้าหกเดือนเพิ่งมาขายเพชรบุรีนะฮะ อาชีพเดียวกันนะต้อง ให้กำลังใจกันนะครับ
เอาผลไม้มา เดี๋ยวพี่ปานเดี๋ยวด้วย อุ๊ย
ตำปูปลาร้า
เผ็ดยังไงพี่ปาน
ไม่ใส่น้ำตาลไม่เผ็ดมาก
ได้ได้เผ็ดน้อยไม่น้ำ
มะเขือน่ากินวันนี้
จ๋า
มะเขือมีหลายประเภทมะเขือสีดาเขาเรียก
สีดากราชินี
ราชินีสีดาโอ้ชื่อเพราะนะ
ไม่รู้ไม่ใครเก็บไปอะไรอะอะไรบ้าอะไร
ใครจะทะเลาะกับข้างบ้านขายของ
ไอ้มาคุยกระซิบกระซิบเนี่ยน่ากลัว ฮะ น่ากลัว คุณโจเห็นไหมเขาจัดล็อกใหม่อ่ะหนูเบียดเบียดมาฟากนี้มาเห็นไหม
อืม
เขาตีล็อกใหม่
อ๋อ
ปกติแคบลง
มันดีขึ้นหรือเปล่า
ไม่หนูไม่มีปัญหาเพราะหนูเป็นผู้หญิงรูปร่างบอบบาง
ก็เท่าเดิม อืมมีที่แค่ว่าขายได้
ยำผลไม้คุณโจ
ตำผลไม้
ตำปูปลาร้า สองครก ยังไม่ได้เอาผ้าคลุมเลย ลองไปดูคลิป
นะคุณโจหนูขับเวลาหนูเมื่อคืนดูอะเวลาหนูบอกคุณโจทำงาน
อ่า ครับ ทำงานคือไล่แมงวัน
ทำงานไล่แมงวัน
โอ้ยไม่บอกพวกนั้นมาซื้อมั่งเราเดินผ่านไปนู่นน่ะอืมเสียดายน่าจะมาซื้อ สาวสวยๆด้วย ชอบถ่ายสาวสวยๆไม่รู้เป็นไร
อันนี้สูตรไม่ได้
<laughs> สู้ไม่ได้
แถมปูให้ตัวพี่ฟาง
มาจากไหนกันนะพูดภาษาอ่าไม่ใช่ประจวบเนาะ ใช่ไหม
แม่ค้าเราเนี่ยคุณโจ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ประจวบ
ไม่ลำปาง
ภาษาใต้นู่นแหละ
พี่ปานคนใต้เนาะ
น่าจะเดี๋ยวจะให้เดาเนาะน่าจะอยู่ทางสุราษฎร์ ถูกไหม น่านเห็นไหมเป๊ะสุราษฎร์
ทำไมคุณโจเคยมีเมียอยู่สุราษฎร์หรอ
ไม่ใช่ครับผมเคยมีเพื่อนมีอะไรเงี้ยอยู่สำเนียงเวลาเขาพูด แอบได้ยินเขาพูด
เผ็ดน้อยๆเนาะไม่น้ำตาล แล้วของพี่เผ็ดยังไงอะจ๊ะ ปานกลาง ได้จ้ะ น่ากิน ไม่น้อยไปละมั้งพริกแห้งนะพี่พี่ปานเผ็ด
อ๋อมาขายของด้วยกัน มาขายของด้วยกันก็เลยนึกเปรี้ยวปากอยากกินส้มตำ
มาซื้อเรื่อย
ของหนูเท่าไหร่อะพี่
อ่า
ส้มตำยำแซ่บ by เจเล็ก ประจวบคีรีขันธ์ Province Thailand
ใช่ลูกแถมปูไปแล้วหนึ่งตัว ของพี่ผลไม้สี่สิบ
ทำไมวันนี้ถึง
นะ
ทำไมถึงพี่ปานกินไว
อ่าลูกต้องฟังแม่ เดี๋ยวโรยปลากรอบให้พี่ไปน้อยแถมให้หน่อยนะ อร่อยต้องแถมมาพี่ปานว่าไหม เวลาหนูไปซื้อน้ำพี่พี่ต้องแถมน้ำแข็งให้หนูสองก้อนนะ นะ น่า โรยปลากรอบแถมให้พี่ลูก ค้าขายเราก็ต้องพึ่งคนกันเองนี่แหละเอามาเป็นหน้าหมา
<laughs>
นางลมปูม้าแข็ง สามครก
สามครกแล้วครับ แม่วันนี้
คุณโจคุณโจทิ้งไปเลยมะ
ทิ้งเลยครับจริงๆผมจะซดกลัวแสบท้อง
หรือว่า นาเอาเก็บไว้ไหมไม่เอา
ทิ้งไปเลย
เดี๋ยวแม่ทำให้ใหม่ได้
ทำมาใหม่ทิ้งฮะ
นะ ไม่เรากินตามกินกินตามคนรวยเผื่อเรารวยตาม
<laughs>
ไปปลูกก่อนดิ
พี่ปานพี่ขอบคุณค่ะขายดีๆกันนะคะ ไหนของพี่อ่ะ นะเอาเลยเอาเลย ยำเลยนะคะพี่ เอ๊ะจำได้พี่ชอบมาซื้อที่สองถุงนะ
กินน้ำมะพร้าวกันบ้างพวกเรา
ใช่ไหม
เนี่ย เอาไหมคนละคนละอัน
ไหนไม่เอาคุณโจขอบพระคุณมากค่ะ ขอให้รวยๆ
ไม่เอา
นะไม่ต้องไม่ต้อง
ไป จอดเลยจอดเลย
เรารู้ว่าคุณโจอ่ะเต็มใจเลี้ยงเรา แต่เราต้องเลือกเวลา
<laughs> ครับ ตอนนี้เวลางานเวลาการ
จ้า
ต้องยอมอด
คุณรวย เอ้ย คุณโจถล่มเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีเซหรอกนะ
<laughs> ครับ
พี่ใส่ถังข้าวโพดมะม่วงอ่ะจ๊ะพี่จ๋าใส่ถังข้าวโพดมะม่วง
จ้าจ้า จ้า
สั่งได้นะจ๊ะ เดี๋ยวสักพักจะยาวไปอะจ้ะ
นี่มะม่วงอะไรนะเท่าไหร่สิบบาทนะน้ำมะพร้าวแก้เผ็ด แซ่บๆข้างตรงข้ามร้าน ส้มตำยำเจ้เล็ก
พี่ถอยมานี่ ไม่ซื้อไม่เป็นไรถอยมาหาหนูแป๊บมา เร็ว เอาข้าวโพดไปชิมชิ้น เร็ว มาเอาข้าวโพดไปชิมชิ้น
เร็วๆแล้วเร็วๆแล้ว
อ่ะพี่อ่ะ
อืม
หนูให้ชิม ไม่ซื้อไม่เป็นไร ให้ชิมว่าของใหม่ เก่าอย่างเดียวไหมคะ ค่ะ บายของพี่สองที่
วันนี้ไปซื้อร้านไหนมาคล้ายๆร้านนี้เลย
ร้านนี้แหละ
อ๋อร้านนี้เหรออ๋อผมว่าเอ๊ะทำไมมีขายแถวนู้นเหรอ
เนี่ยมาสั่งเพิ่มด้วยคุณโจ
อ๋อ
สั่งแยกน้ำกลับบ้านทานพรุ่งนี้ พี่ดูก่อนนะจ๊ะนาเดี๋ยวเอาใจพี่ หรือชมก่อนก็ได้ค่ะ เดินเล่นก่อน
สามครกเลยครับ
ที่มือหนูให้ชมค่ะยำปูม้าถุงละเจ็ดสิบบาท
สามครกสามครก
ใส่กระโพดมะม่วง ที่ผลไม้น่าทานหลากหลาย สาลี่ แอปเปิ้ลสามแม่
อืมจนมันกินไม่หมดเนี่ย
อ่า นั่นน่ะ <laughs> ถ้วยละสี่สิบบาท ยำปูม้าสองถุงค่ะ ลูกค้าประจำ
อืม
อืมไม่เอามั้ง
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel นะครับร้านส้มตำยำเจ้เล็กนะฮะ ประจวบคีรีขันธ์นะครับ โดยกล้องกบโปรเจกต์นะฮะ
วันนี้แมงดาไม่มีหรอคะ
ใช่ลูกของมาพรุ่งนี้
อันนี้คืออะไร
จ๋าที่ร้านหนูจะบริการแบบนี้ จ้ะ นี่ค่ะ เอาถ้วยไปไหมคะ
ก็ได้ค่ะ
โอเคเอาติดไฟลูกน่าดูแลนะพี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ถอยหลังมาให้เรา
<laughs>
ใช่ซื้อไป
โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ ทำเลยนะตำปูปลาร้า
ส้มตำ
คุณโจรู้ไหมทำไมต้องลอง
ฮะ
คุณโจรู้ป่ะทำไมมันต้องลอง มันเป็นน้ำอ่ะ
<laughs>
ทำไมอ่ะรู้จักหรือเปล่า
เห็นมอง
คุณโจเนี่ย
เพราะอะไรฮะเปิดเฉลยหน่อย
มันมันเป็นไอมันเป็นน้ำอ่ะ
อ๋อก็เลยต้องเอาจานรองไว้
พอพอนั่นมันเดี๋ยวมันถ้าว่าอัดแน่นมากเดี๋ยวมันบูด
อ๋อมันจะมันจะบูด
ก็ต้อง ให้มันนูนหน่อยคุณโจ
อ๋อนี่เป็นเคล็ดลับนะฮะ
บางทีก็เอาตะกร้าไว้ให้มันหายใจ
อ๋อไม่ให้มันอบอ้าวแล้วมันจะมันจะมีกลิ่นบูดอ่ามันจะมีกลิ่นบูดนั่นเอง
ใช่เดี๋ยวมันบูดจ้ะใช่ ตอนนี้มันไม่บูดหรอกคนซื้อไปเดี๋ยวจะบูด
ต้องให้ อ่าต้องให้ระบายอากาศอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะ
จ้ะ แต่ไม่ได้เอามาน้อยหรอกเดี๋ยวมีเพิ่ม
เยอะเนี่ยโหดู ดูขนาดเส้นอ่า
น่าน้องครีมเผ็ดพอดีนะลูก
มะม่วงนะเพียบเลย
แต่มาไวแบบนี้เนี่ยเนี่ยดีวันนั้นโอ้โหจุกระหกนี้
วันไหนวันไหน
วันที่คุณโจก็มา
อ๋อ
วันนี้คุณโจใส่เสื้อไปตัดอ้อยอ่ะนะ
เยอะนะ <laughs> เออวันนั้นไปยกไปเข้าไล่เข้าไล่
เสื้อไปตัดอ้อย น้องครีมใส่ถุงใส่ถ้วยลูก ว่าไปคุณโจไม่เคยซอยแบบส้มตำปูปลาร้าอะไรร้านหนูเลยเนาะ
เคยกินยังเคยแล้วมั้ง
ไม่ไม่ได้เคยกินเลยเมนูเนี้ย
เหรอ
เป็นเมนูของแพงๆกินร้อยกระจายพัน
นี่ <laughs>
ไป แต่บินเพียบภาพคุณโจเนี่ยยังไม่ได้เอาขึ้นมาเนี่ย เอาอะไรลูกอันนี้เอาขึ้นแล้วเนี่ย
อ๋อ
หนูสั่งได้เลยลูก
โอ้โหบินเพียบเลย
เอาส้มตำหอยแครง
จ้ะอ๋อเดี๋ยวนะ จ๋าน้อยหน่าดูแลบินพี่นะลูก
ตำหอยแครงนะคะพี่
นี่จองไว้
อ่าเปลี่ยนดีกว่าค่ะ เอาเป็นยำรวมมิตรทะเล
จ้าใส่ปลาร้าไหมลูกค่ะได้เผ็ดพอดีเผ็ดยังไงลูก
เผ็ดกลางกลาง
อันนี้เขาจองไว้ต้องเก็บไว้ให้เขา ได้จ้ะหนูใส่ถุงใส่ถ้วยคะ
ใส่
จะ
ใส่ถ้วยไปเลย
เนี่ยเจ๊เล็กทำให้หนูเลย เจ๊เล็กไม่ไม่อยากดองบินไว้อะลูกอันไหนทำให้ได้ทำสวัสดีจ้า พอดองบินคุณจอแขนหนูโทษนะ
ครับ
พอดองบินไว้อะพอมาชนชนกันอะ ที่แง่แก่
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหาอะไรปิว อ๋อขอบคุณนะคะ
ลมเย็นสบาย
ไปของพี่ใส่ถ้วยน้อยหนาหนึ่งร้อยลูก
โอ้ผักไหมคะ
รวมมิตรทะเลค่ะหนึ่งร้อยบาท มีหอยแครงปูม้ากุ้งสดหอยนางรมปลาร้า ไปเนี่ยหนึ่งร้อยบาท มีพี่อ้อย ขอบคุณนะคะ พี่อ้อไหนนะลูกสั่งหน้าร้านเหรอ เดี๋ยวทำเลย เราไม่ได้สั่งเลยมา ม้าแข่งล้า
ม้าแข่งล้า
อ่า โจไม่ชอบ
<laughs>
คุณโจชอบเปรี้ยวๆ
ครับ
แพ้ท้อง
<laughs>
<laughs>
ชอบกินแซ่บๆ
มาแข่ง ของพี่อ้อยนะลูก แล้วมันก็จะเหลือสมมติกดแชร์ของนะแต่ไม่ได้เนาะ ของพี่อ้อย สองร้อยพอดี อันนี้ร้อยห้าสิบ เนี่ยคุณโจเกาเหลาปูม้าหอยแครง ปลาร้า
ร้อยห้าสิบพิเศษ
เอ็ร้อยห้าสิบคุณโจ โคตรไข่เค็มล้า
โคตรไข่เค็มล้าอันนี้สำหรับคนที่เขาสั่งไว้นะ
พี่เห็นน้อยหน่าบอกพี่ดัมมี่ไปโผล่อยู่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ยน้อยหน่า
น่าจะทาง
จันทบุรีปะ
ครับ
เมื่อเมื่อวันก่อนเห็นโผล่อยู่ที่ไหนนะ
พัทยา
ที่พัทยาพี่ดัมมี่นี่ไวจริง
คนมีรถนะฮะไปได้เรื่อย
ได้ยังท้องกินอะไร จริง แต่แกเก่งนะ
ครับ มีมานะพยายามครับ
ใช่
ความมานะพยายามสูง
โคตรไข่เค็ม
สนับสนุนด้วยนะกดติดตามนะครับดัมมี่ชาแนลครับ
อือฮะจริงฝากสนับสนุนด้วยค่ะ
<laughs> มาสนับสนุนนะฮะ คนทำมากินนะฮะยูทูบเบอร์หน้าใหม่มาแรงครับ
ไป เสร็จ พี่อ้อยสองร้อย
พี่อ้อยสองร้อย
จ้ะ
<laughs> ผมไม่รู้เลยชอบพูดตาม
แต่คุณโจบางทีชอบพูดอะไรอะหนูไม่ได้สนใจคุณโจนะหนูดูแล้วหนูยังขำนะ
พูดไปเรื่อยเปื่อยนะ
<laughs> ไปน้อยนา อันนี้พี่อ้อมาสั่งหน้าร้านเหรอลูก อ่า เกาเหลาปูม้ากุ้งสดพิเศษ เมียว เมียว
ผมบางร้านเพิ่งจะมาตั้งดู
เพิ่งมาตั้ง
แต่ร้านนี้ตั้งก่อนเพื่อนเลยครับ
จ้ะ
ความพร้อมปุ๊บปุ๊บปั๊บทำกันไวสองคนแม่ลูก
ปูม้า พิเศษ ปลาร้า นาสามร้อยสี่สิบบาทพี่อ้อ สามร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบสองถุงนะลูก แล้วก็สี่สิบหนึ่งถุง อันนี้เกาเหลาปูม้ากุ้งสด หนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
ไป <laughs> หอยแครงพิเศษ
อ่าพี่อ้วนเรามาแล้วพี่อ้วนมาแล้ว
เกาเหลา เอ๊ะคุณโจเต็มจะต้องโดนไล่แล้ว
พี่อ้อนพี่อ้วนดีเจของเราเพลงเพราะมาก
เกาเหลาหอยแครง
<laughs> แซวเล่นนะ
บางคนถามหนูว่าคุณโจมาจากช่องไหน
อ๋อครับ
เรามาเล่นตลกกันไหมว่าจะต้องตอบว่าคุณโจมาจากช่องไหน
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
ช่องไหนดีอะช่องพี่ไข่มาริฮอนน่าป่ะ
อ๋อ
<laughs> เนี่ยร้อยห้าสิบคุณโจ
อืม
ลูกค้าสั่งพิเศษ
หอย
เทก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ยคุณโจ
หอยแครง
เกาเหลาหอยแครง เนี่ย
ครับ
ร้อยห้า
โอเคคำว่าเกาเหลานี่คือจะไม่ใส่โพดม่วงอะไรเงี้ยฮะ
อ่า ยำข้าวโพดมะม่วง
ยำโพดม่วง
โอเค สั่งได้นะจ๊ะ คุณโจหนูบอกคุณโจยังว่าเดี๋ยวจะมีงานกาชาดเดือนหน้า
ยัง
คุณโจเห็นทางเข้าตรงนี้เลยไหมตรงแยกเนี่ย
ครับ
อ่าหนูจะอยู่ตรงกันข้ามกับจวนผู้ว่านะคะ สิบเมตรเท่านั้นข้ามถนนมาเจอหนูอยู่หัวมุมเนี่ยตรงนี้คุณโจ
อ๋อทางจมผู้ว่า อยู่ไม่ไกลจากทางนี้ใช่ไหม
เนี่ยเห็นศาลาแดงไหมคะ
ที่นิ้วชี้ทางนี้
เลยศาลาแดงไปอะ
อ่าด้านนี้เดือนไหน
เนี่ยตรงทางเข้าแยกเนี้ยคุณโจ
งานกาชาด
งานกาชาดวันที่หนึ่งมีนา
หนึ่งมีนานี้นะครับพบกับ ร้านส้มตำยำเจ้เล็ก
อ่า พี่วันไหลกระยอกไม่มีแม่ค้าหยุด
ที่งานกาชาดนะฮะ
ถ้าไม่มีไม่มีเหมือนกันหมดเลยไม่ได้แต่เจ้าเดียวนะคะหลายเจ้าเลย เปลี่ยนเป็นอะไรไหมจ๊ะ
ทำผลไม้
อุ้ย สวัสดีค่ะ
งานกาชาดกี่วันนะครับ
งานเก้าคืนหรือสิบคืนไม่แน่ใจ
เก้าคืนสิบคืนนะพบกับร้านส้มตำยำเจ้เล็กนะฮะ หนึ่งมีนาเป็นต้นไป
หาง่าย ตรงกันข้ามกับจวนผู้ว่าสิบ
มาง่าย ก็ยังก็ยังขายเหมือนเดิมนะฮะ ไม่หยุดนะฮะงานกาชาด
ไป เสร็จของพี่อ้อนะ พี่หนุ่ย พี่หนุ่ยเอาเลย
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ
พี่หนุ่ย